สวัสดีครับผมหนูอาร์ตนะครับ วันนี้จะมา D I Y แกะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ iPhone สี่ เอส นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ นี่ iPhone สี่ เอส นะครับ สีดำ มีไขควง อันนี้จะเป็นรูปดาวห้าแฉกนะครับ หรือว่า Pin Nazel แล้วก็ไขควงสี่แฉกนะครับ ขนาดเล็ก แล้วก็ อุปกรณ์ พลาสติก สำหรับแกะนะครับ เเริ่มต้นนะครับก็จะเอาไขควงห้าแฉกมาไขที่ตูดของ iPhone สี่ เอส นี่ตรงนี้ สองตัวนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ คนที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย จะต้องดูให้มั่นใจจริงๆว่าปลายไขควงมันลงไปที่ ตัว ของน็อตเนี่ยนะครับ เพราะว่าน็อตเนี่ยมันอ่อนแอมากถ้าเกิดไขควงมันจะแข็งกว่ามากครับ ถ้าไม่ระวังเนี่ยตัวหัวน็อตมันจะเละแล้วก็จะทำให้เครื่องเราไม่สวยนะครับ จะช้ำ เนี่ยครับ วิธีการแกะฝาหลังเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้บอก คือพอเราไขน็อตเสร็จปุ๊บให้ดันขึ้นข้างบนครับ ดันขึ้นอย่างเงี้ยอึ๊บอ่า แล้วก็ดึงออกมาสไลด์ขึ้นนะครับ อืม พยายามจับขอบไว้มันจะได้ไม่เลอะ ถ้ามีฝุ่นก็เช็ดตามขอบอะไรได้ นี่นะครับ แกะมาเป็นอย่างนี้ปั๊บ จุดที่เราจะขันน็อตเนี่ยสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่จะมีแค่ตรงนี้ ตรงติ่งสีดำๆเนี่ยนะเดี๋ยวผมเอาเข้าไปดูให้ใกล้ๆนี่ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้มันไว้ลงกาวนะครับ ที่ฝาหลังดู แล้วก็ตัวนี้นะครับ เวลาใส่กลับใส่กลับให้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ ต้องแกะตัวสีดำก่อนนะครับน็อตตรงตัวสีดำ อืม ดึงออก วางไว้ท่าเดิมนะฮะแล้วก็น็อตตรง ฝาครอบสีเงิน นี่นะครับ เวลาใส่อย่าใส่กลับตัวนะครับบางทีเกลียวมันไม่เหมือนกันเฉพาะ iPhone เนี่ย เสร็จแล้ว เราใช้ไม้พายพลาสติกปิกกีต้าก็ได้นะครับ งัดโดยที่ระวังอย่าไปโดนสายแพรให้มันขาดนะครับ งัดทางด้านนี้ครับ ค่อยๆถ้าไม่ขึ้นนี่ก็งัดด้านนี้ได้ นี่ตรงนี้เสียบอย่างเงี้ยนะฮะ งัดขึ้นเบาๆ กิ๊กอ่ะหลุดละ มันจะเป็นออกด้านนี้ เวลาซ่อม iPhone เนี่ยมันต้องระวังเรื่องของสายแพรนะครับถ้าเกิดไปโดนตัวไหนขึ้นมาขาดเนี่ยมันจะมีปัญหาที่หลัง แล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้นนะฮะเพื่อแกะแบตออกเนี่ยง่ายๆแค่นี้เลยครับ ทีนี้ก็ใส่กลับก็ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือกดลงไป ในระหว่างการแกะเนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้ถอดรองเท้าแล้วก็ พยายามเหยียบพื้นเอาไว้ครับ เหมือนกับว่าเราเป็นกาวนะครับ ป้องกันไฟฟ้าสถิต และไม่ควรแกะในที่แห้งมากๆนะ อ่า ถ้าเราเปลี่ยนแบตเสร็จเราก็ขันน็อตกลับครับ แบตมันจะพร้อมเพจเพจเงินนั่นแหละ นี่ครับ ไขควงเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อไม่ยากแล้วนะ ตัวนี้ผมใช้ปากคีบเนี่ย พยายามหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องมือโลหะนะครับ กับ กับโทรศัพท์มือถือเดี๋ยว ไฟมันช็อตได้ครับ โดยเฉพาะการงัดแบตแบบเมื่อกี้นี่ให้ ให้ใช้เครื่องมือพลาสติกนะครับ การทำการพวกนี้นี่ต้องใจเย็นๆนะครับ ใครใจร้อนนี่ผมไม่แนะนำเลย แล้วก็การเปลี่ยน ชิ้นส่วนหรือว่าซ่อม iPhone เนี่ย ผม แค่เปลี่ยนแบตอะคนทั่วไปก็พอทำได้นะครับ แต่อย่างอื่นผมไม่แนะนำครับ เพราะว่ามันมีจุดเปราะบางบางจุดที่ทำให้เครื่อง เสียหายได้นะครับ พลาดไปมันก็จะไม่คุ้ม แต่ว่าเครื่องนี้มันเก่าแล้วพอ เราเปลี่ยนเองมันก็ช่วยประหยัดไปได้บ้างนะครับ นี่ครับ มันเล็กนะ ขันแค่พอถึงมือพอครับ ไม่ต้องลงแรงเยอะ เดี๋ยวมันจะเสียหายนะครับ ใช้ได้แล้วครับ ครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใครซ่อมอะไรมากไปกว่าการเปลี่ยนแบตนะครับ เพราะว่ามัน มีส่วนที่เปราะบางอยู่ มีโอกาสพลาดได้สูง โดยเฉพาะถ้าต้องมีการแกะจอขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเสียหายมันจะไม่คุ้มค่ากัน แต่ว่าสำหรับการเปลี่ยนแบตเนี่ยมันมีแค่นี้ครับ วิธีนี้ใช้ได้กับ iPhone สี่ เอส และ iPhone สี่ วิธีการแกะจะคล้ายๆกัน ส่วน iPhone ห้า กับ iPhone หก ผมยังไม่แนะนำให้เปลี่ยนเองนะครับ เพราะว่ามันจะต้องงัดจอขึ้นมา ซึ่งมันมีโอกาสเสี่ยงสูงที่ทำให้จอเสียหายครับ เปิดแล้วถ้าท่านเข้าหน้าจอปกติก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้าแล้วครับ ครับ ไว้พบกันใหม่ครับ